ครับ ดูประวัติเลยครับไฟแดงแสนซนเอราวัณครับนายเอกลักษณ์หมานหมอควายนะครับ24 ปีจากจังหวัดสงขลาโอ้ดีกรีแชมป์นี่ก็ยาวเหยียดเลยครับแชมป์มวยรอบนะครับ King Fighter Kid แชมป์ True4U รุ่น105 ปอนด์รุ่น112 ปอนด์ครับแชมป์มวยรอบโตโยต้ามาราธอนหัวหน้าคณะผู้จัดการก็บังลียะลาแล้วครับท่านร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มูดอแล้วก็มีเสี่ยแอดสันป่าตองครับพร้อมด้วยพี่พรโอทีให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอราวัณครับนักชกในดวงใจก็แชมป์โลกซุปตาครับก็คือพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับฉายเป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับไคโตะก็มีท่านสามารถมารุลีมครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับ แล้วก็
ส่วนตรงนั้นไคโตะว.วันชัยหรือไคโตะลูกหนวดไว้เขามาขู่แสนซนเลยนะครับ แสนซนทุกทีเรื่องเลยครับวันนี้ได้1 ปอนด์แล้วก็ได้รูปร่างด้วยครับ
ดูครับไฟนี้แก้มือล้างตาแสนซนได้หรือไม่ได้ครับหมดยกแรก
อีกคนนึงครับไคโตะวันนี้ใช้สีเสื้อลูกคองตันด้วยครับโอชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าท่าน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวย
แทงดื้อๆแทงซ้ายแบบไม่จับเอ้าโดนเหมือนกันครับตอนนี้แสนซนมาต้อง
ออกหมัดของไคโตะครับ เตะซ้ายครับ
ประเดิมสีเสื้อใหม่แล้วครับลูกของตันครับ วันนี้เจ้าของสีเสื้อมาเองเลยนะครับ คุณสามารถมาลุ่นลีมครับ
มาซ้ายหน้าครับกระแทกไว้ก่อนขวาเตะเจาะก้าวมาเสียบคืนโอ้ยสับจังหวะสั้นๆสับเอาเลยครับ รัดไว้แน่นๆนะแขนนะครับแม่แม่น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 เอาซ้ายมาขวาต่อยคืนหมดยก2
ติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 ตอง2ตอง8พร้อมด้วยสมุนไพรไทยตรามาดามเก่งแก้ลมวิงเวียนบำรุงปอดบำรุงหัวใจสนับสนุนสินค้าไทยขายปลีกขวดละ50 บาทขายส่งขวดละ39 บาท68999ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกที่3คู่เอกนำรายการของเราครับแสนซนแดงนะครับไคโตนี่น้ำเงินแกกระหายชกเหลือเกินครับไคโตเปิดมายก3บุกตะลุยเข้าไปครับอ้าวล้วงท้องของแสนซนครับแข้งขวาไปไคโต ชนอย่างเดียวอาศัยความใหญ่1 ปอนด์อ้าว1 ปอนด์
สดใสซาบซ่าเอาหมัดขวาครับแสนซน ไคโตแทงมาก่อนแสนซนคืนไม่คืน อ้าวหมัดครับหมัดมาก่อนหมัดขวามาอีกแล้ว พยายามต่อยพยายามแทงยกขึ้นไปเลยนะครับไคโตครับเอาต่อยคืนไม่โดนโยนมาเลยครับแม่
สดใสซาบซ่าครับแต่อย่าลืมนะครับไคโตะมาโอ้โห ระดับดีกรีแชมเปี้ยนเหมือนกัน ได้1 ปอนด์มี
เตะซ้ายหมัดขวาดักไว้แสนซนต่อยหมัดคืนแสนซนถมเข้ามากอดไว้ก่อนแล้วก็นี่ไคโต ในครับ ตีไม่ตีชัดไม่ชัด ยังไม่ตีก็แยกแล้วครับ
โอ้โหเอาหมดยกครับหมดยกที่3พักกันครู่เดียว ด้วยกับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบ
เดือดเร้าใจครับ
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโยนมาอีกแล้วแสนซนก็เสียบคืนตีคืนครับ ในยังไง ผ่าน1 นาทียกแรกครับหมัดมาอีกแล้วครับจังหวะแรกการเตะขวาดักไว้ต่อยลำตัวแทงขวาไปไคโตะ
จิ้มกำปั้นเข้าไปครับ แสนซนแกก็คอยดีดแข้งสกัดครับแล้วก็ใน
กันเหลือเกินครับยกนี้ซ้ายไปครับ แสนซนตั้งป้อมหัวซ้ายไคโตก็พยายามจะสวนกำปั้นมาครับโอ้ยมามีโยนเข่าด้วยอ้าวในตี
แข้งขวามาเอาต่างคนต่างเตะ เตะซ้ายดักไว้ครับวงในเข้าชาร์จแล้วเข่าของ ไคโตครับตีเข้า
นี่เน้นกำปั้นเลยครับไคโตะ โอ้แสนซนก็แหมคอยดีดแข้งสกัดไว้แหละครับโอ้โหดู มา จะ
ยกที่ 4 แสนซนพยายามจะรวบล็อกไว้หมดยกที่ 4 ครับ เดี๋ยวมา
อุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพายโอ้ยยาดมสมุนไพรไทยตรามาดามเก่งครับแก้ลมวิงเวียนบำรุงปอดบำรุงหัวใจสนับสนุนสินค้าไทยขายปลีกขวดละจนจะหมดยกสุดท้ายแล้วมาเสียงแฟนๆยังแตกอยู่เลยครับตอนนี้โอ้โห ครบยกครับ น่ารักประทับไปพร้อมกันเลยครับ ไคโตะลูกคลองตันครับโอ้ยวันนี้ประเดิมสีเสื้อใหม่ครับโอ้ยท่านสามารถมาลุลีมมาขึ้นไปรับสิทธิ์รักคนใหม่ครับไคโตะลูกคลองตันโอ้วันนี้พลิกชนะแสนซนเอราวัณแบบสุดมันเลย